สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ ก็นะคะวันนี้นะคะเราก็มาตัดหญ้านะคะ ให้น้องๆช้างทานนะคะ
ได้ไหมวันนี้
ก็เมื่อเช้าก็ตัดนะคะ1คันรถนะคะ อันนี้ก็จะมาตัดอีกนะคะ1คันรถนะคะ การที่แม่ควานตัดหญ้า2คันรถเนาะ พอดีว่าตัดในแต่ละครั้งก็อาหาร ต้นหญ้านะคะ ก็ ไม่เพียงพอนะคะสำหรับที่จะให้น้องๆช้างทานเนาะ
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะ ควานอุ้ยแล้วก็คุณลุงนะคะ มาช่วยนะคะ มาช่วยกันนะคะ
เมตตาด้วยครับกางเกงขายาวครับผม
ตอนนี้ บ้านควานอุ้ยน้ำท่วมนะคะ ก็เลยใส่กางเกงขาสั้นนะคะ
กระเป๋าบีบีครับผมเมตตาด้วย
<laughs> นี่นะคะ ก็กำลังตัดนะคะ เราเอาเครื่องตัดนะคะเนาะ บางครั้งบางคราวเราก็เอามีดตัดนะคะ บางครั้งต้นมันล้มแรงนะคะ เราก็เอามีดตัดนะคะ บางครั้งเราก็เอาเครื่องตัดนะคะ การที่ลวดตัดได้1คันรถเร็วที่สุดก็คือเครื่องตัดหญ้านะคะ ได้เร็วที่สุดนะคะ ก็นี่นะคะ บรรยากาศที่ว่าแม่ควานมาตัดนะคะ นี่นะคะ ให้กับทุกๆท่านได้เห็นนะคะว่านะคะควานช้างเนาะ เรานะคะ เหนื่อยนะคะในแต่ละวันนะคะ แต่ในความที่ว่าเราเหนื่อยเราก็ต้องสู้นะคะเนาะ เพราะว่านะคะน้องๆช้างก็นะคะ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะเนาะ ที่อยู่กับเรามานะคะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายเนาะ ปู่เฒ่าแม่แก่นะคะ ตั้งแต่เด็กๆมานะคะเนาะนี่นะคะ ก็นะคะ ก็ได้เลี้ยงดูน้องมาเนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้านะคะที่แม่ควานไลฟ์สดนะคะ ขอคะแนนจากคุณพ่อ FC คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ก็ได้มาซื้อหญ้านะคะ ให้กับน้องๆช้างได้ทานนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พ่อพระแม่พระนะคะที่เมตตานะคะ ป้อนผลไม้ให้กับพวกเรานะคะ ช่องพลายเสา 5 ช่องนี้ได้มีคะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้ออาหารนะคะ ให้กับน้องๆช้างได้ทานนะคะ ในแต่ละวันในแต่ละมื้อนะคะเนาะ ก็นะคะ เราเป็นช้างตกงานเนาะ เราก็ต้องสู้ต้องดิ้นรนกันไปนะคะ หวังว่าสักวันนะคะ เศรษฐกิจของเมืองไทยนะคะ หรือว่าพิษโควิดนะคะ ที่ระบาดในเมืองไทยก็จะผ่านพ้นไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาดูนะคะ เพราะว่าหญ้านานนะคะเนาะ เพราะว่าแม่ควานก็ตัดเรื่อยๆนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ แม่ควานก็นี่นะคะ แบบอยู่ในคันนานะคะ แต่คันนาตรงนี้มันเป็นเขาไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ เขาปลูกหญ้านะคะ เจ้าของเขาปลูกหญ้าให้บัวนะคะนี่นะคะ มันเลยเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่แม่ควานพามาดูมาชมนะคะ ตอนนี้ควานอุ้ยก็กำลังตัดนะคะ เร่งในการตัดนะคะเนาะเร่งในการตัดหญ้ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปเป็นคนนะคะ หอบทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ใส่รถนะคะ ช่วยกันนะคะ คนละไม้ละมือนะคะ เพราะว่า หญ้าล้มนะคะ เกิด ล้มเกิดจากที่ว่าฝนตกนะคะ ต้นหญ้าก็เลยล้มหมดเลยนะคะ ล้มบ้างยืนบ้างนะคะเนาะไม่เป็นไรนะคะ ควานอุ้ยก็สู้ได้ตลอดนะคะเนาะเพื่อน้องๆช้างของเรานะคะ ก็นะคะนี่นะคะ ก็ ทำไมทุกวันนะคะ เวลา แม่ควานเนาะ ยังคิดนะคะว่าทำไมตัวเองต้องท้อด้วยนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าการที่เราเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจากการทำงานเนาะ เราต้องมาดิ้นรนนะคะ สู้นะคะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ ของคนและช้างนะคะ ก็ต้องทำนะคะ ในแต่ละวันในแต่ละอย่างนะคะ นี่นะคะ ก็ต้นหญ้ามันล้มเนาะทำยังไงนะคะ ก็ความสามารถนะคะ ถ้าว่าให้เอามีดตัดก็ไม่ได้เร็วนะคะ ขนาดเครื่องยังช้านะคะ เพราะว่า คุณลุงโอบนะคะเนาะคุณลุงโอบต้นหญ้าขึ้นควานอุ้ยก็ต้องตัดในความระมัดระวังนะคะเนาะถ้าไม่ใช่คนเชี่ยวชาญนะคะ ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าควานอุ้ยก็ชินนะคะ ชินคุ้นเคยกับการ ตัดมาแบบนี้แล้วนะคะเนาะกับคุณลุงนะคะ ก็จะรู้จังหวะกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นตัดเราก็ไม่แน่นอนนะคะ ไม่มั่นใจนะคะเนาะนี่นะคะ สู้นะคะ สู้ไหมควานอุ้ย <laughs> ก็สู้นะคะ เนี่ยนะคะ ดูนะคะโอ้โห เอาชูนิ้วก่อนเร็วควานอุ้ย วันนั้นแน่นะ ดุย เอา สู้ๆทำอย่างนี้นะ สู้ๆครับเนี่ยนะคะควานอุ้ยบอกว่าสู้ๆนะครับเนี่ยรักเลย <laughs> เนี่ยนะคะ การมาตัดหญ้าของเรานะคะเนาะในแต่ละวันนะคะ ก็ถามว่ามาตัดไกลไหมคะ ก็ไกลนะคะเนาะ ไกลนะคะ ก็ข้าม จากบ้านแม่ควานมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็ไกลนะคะ ประมาณ20 กิโลก็ว่าได้นะคะ20-30 กิโลนะคะ ก็ไกลนะคะ เพราะว่า อยู่แถวบ้านก็มีนะคะ แต่อันนี้แม่ควานมาซื้ออยู่นี่แล้วก็ต้องมาตัดอยู่นี่นะคะ ก็ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ให้กับช่องพลายเสา 5นะคะ ในการทำงานในวันนี้ด้วยนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็ แม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อ FC คุณแม่ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ เมตตาป้อนผลไม้นะคะ ให้น้องๆช้างนะคะ มีต้นหญ้าทานนะคะ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านมากๆด้วยนะคะเนาะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ดีประการใดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ คุณพ่อ FC คุณแม่ FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ